เพราะว่าครั้งนี้ ผมขออนุญาต แสดงความเสียใจกับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณลูก ผมขออนุญาตกราบ
จากกรณีเหตุการณ์นักร้องชื่อดังติ๊กชีโร่ขับรถตู้ชนรถมอเตอร์ไซค์เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันนี้ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสน.คณะยาวได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุรถชนมีผู้เสียชีวิตเหตุเกิดที่บริเวณถนนสุขาภิบาลห้าช่วงสะพานข้ามถนนเทพรักษ์แขวงอเงินเขตสายไหมในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายโดยมีคู่กรณีเป็นติ๊กชีโร่นักร้องชื่อดังโดยหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าตนเดินทางมากับพี่สาวและน้องชายขี่รถจักรยานยนต์นั่งซ้อนกันมาสามคนโดยตนเองนั่งตรงกลางขณะที่รถจักรยานยนต์ขึ้นมาบนสะพานขวดน้ำเปล่าของตนได้หล่นตกลงไปบนถนนจึงบอกให้น้องชายที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์หยุดรถจอดรถจักรยานยนต์ไว้ริมสะพานตนเดินลงไปเก็บขวดน้ำระหว่างนั้นรถตู้ของคู่กรณีก็พุ่งขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนจักรยานยนต์ที่น้องชายและพี่สาวนั่งรออยู่อย่างรุนแรงจนรถกระเด็นออกไปพี่สาวเสียชีวิตบนสะพานขณะที่น้องชายร่างกระเด็นตกลงไปถนนด้านล่างภายหลังจากเกิดเหตุติ๊กชีโร่ก็ไม่ได้หนีไปไหนเจ้าตัวยังรู้สึกผิดและได้คุยกับคุณพ่อของผู้เสียชีวิต
เคยมีอุบัติเหตุอะไรเลย
ครับ
อะไรเลย แล้วก็ พรุ่งนี้ ภรรยาผมจะเดินทางไปที่เยอรมัน
ครับ อันนี้ผมก็เสียใจด้วยนะ
พี่ครับพี่ครับ ทราบข่าวว่า ครอบครัวพี่ก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศเหมือนกัน
มันโชคดีไง ลูกคนกลางเนี่ย ที่ยังไม่ยังไม่ตายเมื่อกี้เนี่ยที่ไม่โดนชนนะนะ พรุ่งนี้ เขาทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วตอนนี้เขากลับมาเที่ยว แล้วพรุ่งนี้เขาจะเดินทางกลับพอดี ก็ก็ถือว่ายังเขาอ่ะตัวเขาอ่ะโชคดีที่ ที่ยังรอด อ่า ผมผมก็ถือว่าโชคร้ายนะพี่นะพี่ติ๊กนะ เพราะว่าลูกคนโตผมอ่ะ
ขออนุญาตพี่ครับ
ไม่ ผมผมเล่าให้พี่ฟังเลยนะ ลูกคนโตผมเนี่ย
ผมเป็นลูกผู้ชายพอครับพี่
ไม่ วันนี้เขาเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด เพิ่งเจออยู่กันสามคนวันเนี้ย วันเนี้ยเขาไปต่างจังหวัดมาเขาไปเรียนโยคะ เพื่อจะเป็นครูแล้วเพิ่งกลับมาเขากลับมาวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้น้องจะต้องไปญี่ปุ่น
ครอบครัวของพี่ ผมเองผมไม่เคยคิดเลยว่า พรุ่งนี้เนี่ยผมจะต้องเดินทางไป
อ่าเหมือนกันเลยชะตากรรม
แล้วก็เอ่อผมจะต้องเดินทางไป ที่เอ่อ เชียงรายพรุ่งนี้
เห็นไหม
วันสุดท้ายเรา ผมยังไม่เคยคิดเลยว่านี่มันเป็นเรื่องจริงเหมือนในหนังเลยอะ
กระทั่งช่วงเช้าวันนี้ คุณจิรวัฒน์คุณพ่อของผู้เสียชีวิตก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยไปฟังกันค่ะ
ก็เอ่อตรงที่เกิดเหตุก็เจอคุณติ๊ก
อ่าว่ายังไงบ้าง
เขาก็มาบอกว่าเออขอโทษคุณพ่อเขาเขาเป็นคนขับเองเขาว่างั้นเขาก็มากราบขอโทษนะครับแล้วก็เขาก็พูดตอนนั้นว่าเดี๋ยวเขาจะ
อืม
แสดงความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะเขาก็พูดตอนนั้นไงฮะอ่าแล้วก็ก็คุยกันแค่นั้นยังไม่ได้คุยกัน
หลังจากนั้นเขาไปตรวจร่างกายใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
หลังจากนั้นคือเขาก็บอกว่าไปตรวจร่างกายตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะคุณพ่อ
เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจเจ้าของพื้นที่เขาก็บอกว่าเชิญมาที่สน
อืม
แล้วก็แยกกันมาแล้วผมก็เข้ามา
ค่ะพอพ่อมาถึงสอนอแล้วไม่เจอคุณติ๊กพ่อกังวลไหมจ๊ะ
ก็ยังนะยัง พอดี
ยังไม่เจอ
เขาเขาไม่สบายก็มีญาติอยู่ญาติญาติเขาก็มาอยู่น้องสาวนะฮะ
ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าเขาตอนที่ชนอ่ะตัวเองตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเขาก็เลยต้องไปเช็ค
อืม
อาการที่โรงพยาบาล
จากที่คุณพ่อคุยกับพี่ติ๊กตอนที่เกิดเหตุนะคะเราได้กลิ่นแอลกอฮอล์หรือเรากังวลอะไรเรื่องแอลกอฮอล์ไหม
เออตอนนั้นมีเวลาคุยมันก็อยู่กันหลายคนเนี่ยอ่าอยู่กันหลายคนมันก็มีมีมีกลิ่นบ้างนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามากลิ่นมาจากใคร อ่า
มีกินบ้าง
ว่าเราไม่ได้คุยสองคนมันก็จะมี จับตัววงกลมอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วกังวลไหมว่าถ้าเกิดแบบเป็น เมาแล้วขับแล้วจะอะไรยังไงเพราะเหมือนตอนนี้พี่ติ๊กก็ยังไม่เข้ามาที่สอนอเลยค่ะคุณพ่อ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมผมยังไม่ได้คุยตำรวจเลยตั้งแต่มาผมก็ตอนนี้กังวลเรื่องลูกคนเล็กมากกว่าเพราะว่าเมื่อเช้าตอนที่เข้าไปเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยทางหมอเนี่ยบอกว่า เขาก็บอกตรงนะเขาบอกว่าโอกาสอาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยบุ่นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะวันนี้ได้ได้ได้คุยกับฝั่งคุณติ๊กยังครับวันนี้เช้านี้ฮะ
เมื่อคืน
ยังครับ ก็มีคุยเมื่อเช้าแหละที่เขามาขอโทษขอโพยนะ
เมื่อคืนเมื่อคืนลูกทั้งสามไปไปขับไปไหนยังไงคะคุณพ่อพอทราบไหม
เออไปซื้อของแถวบ้านครับ
คือออกจากบ้านไปไม่ไกลเลย
ไม่ไกลครับอยู่แถวบ้าน
คือก็คือขับผ่านเส้นนั้นเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ อยู่ใกล้ๆบ้าน
ส่วนในเรื่องของคดีจะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามกันต่อ หากมีอะไรเพิ่มเติมแอดจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ